นี่นะครับ รายชื่อคนร่วมสนุกนะครับ มี 6 คนนะครับ มีขจรศักดิ์นะครับ ธนพัฒน์นะครับ บูสแตนนะครับ สักกลินนะครับ หมูอ้วนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ พี่ธนพัฒน์ติดต่อมาด้วยนะครับผม มีค่าส่ง 70 บาทนะผม ติดต่อทางเฟซส่วนตัวผมเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมีตัวที่ 2 ที่ 3 แน่นอนครับ มันมีตัวแจกอยู่ 5 ตัวนะครับ โทรไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ มีอีก 4 ตัวนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ